ญ
สาธ
สา ธุ
ุ
ยัคเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุอายังปัทมภาโค มหาเทรัสสะปะปุนาติอวาเสสาภาคาอัมหากังปะปุนันตุ ภิกขุจะคาถาจะปะปุนันตุภิกขุนันจะคาถานันจะยถาสุขังปริพุนชันต
สา
ุ
ธุ ครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ เจริญพรคณะญาติโยม ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนา ทุกท่านเจ้าภาพวันนี้ <coughs> โดยปกติก็ฝนตกเหมือนเดิม ครับ มันก็เป็นช่วงเวลาเตรียม เพื่อจะ รับพระคุณเจ้า จากศรีลังกา ครับแล้วก็ เป็นช่วงเวลาของการเตรียมสถานที่วัดวาอารามครับ ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านทุกคนครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพผ้าไตร ทั้งไตรคองและไตรอาศัย ในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีคุณ <coughs> ชุติการอิสระยั่งยืน ถวายผ้าไตรคองหนึ่งไตรเป็นปัจจัย สามพันห้าร้อย บาท คุณชุติการพรหมจันทร์เป็นเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน สามร้อย บาท คุณธนิตภูลเพชรคุณวชิราสาธร เป็นเจ้าภาพผ้าไตรครองหนึ่งไตร สามพันห้าร้อย บาท คุณบุญธรรมสิทธิกุลทำบุญไตรอาศัยหนึ่งไตรเป็นปัจจัย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครอบครัวชาวสูงเนินโดยคุณ ธนพล คุณธนพัฒน์คุณสุรพลชาวสูงเนิน ร่วมบุญไตรคองหนึ่งไตรเป็นปัจจัย สามพันห้าร้อย บาทไตรอาศัยหนึ่งไตรเป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาทและผ้าอาบน้ำฝนสามผืนเป็นปัจจัย เก้าร้อย บาทครับ ครอบครัวกิติบรรพชาโดยคุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณคุณพิเชษฐ์คุณวรรณภาเด็กหญิงธัญทิพย์เด็กหญิงเด็กหญิงจุราวรรณและนางสาวชนิดากิติบรรพชา ร่วมเป็นเจ้าภาพไตรครอง สิบไตร ห้าหมื่น บาทเป็นเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝน หกสิบผืนเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณอนันต์ลีลาสมานชัยเป็นเจ้าภาพผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืนสามร้อยบาท ท่าน พระสำราญวิริยสาโร คุณอัญญรัตน์เดือนประสานสาคร คุณจุลเมธมละโยธา ร่วมบุญค่าเดินทางพระคุณเจ้าที่มาอบรมครุสาสมาธิรุ่นที่หก เป็นจำนวนปัจจัย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครูบาเบิร์ตจากจังหวัดมหาสารคาม ทำบุญผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืนเป็นปัจจัยสามร้อยบาท คุณสิทธิศักดิ์โนรินทร์ ทำบุญผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืนเป็นปัจจัยสามร้อยบาท คุณเพ็ญพันธ์เล็กพงศ์ทำบุญไตรครอง พระไตรชุดครองเป็นปัจจัย สามพันห้าร้อย บาท คุณสมพงษ์โสมเกตรินและคุณอัญญาอัญชนาซื่อสัตยาทรัพย์ ทำบุญไตรครองเป็นปัจจัย สามพันห้าร้อย บาทครับ ขออนุโมทนาสาธุการเจ้าภาพศรัทธา ที่ ร่วมปัจจัย ทำส่วนของพระไตร ที่จะอุปสมบทพระคุณเจ้าชาวศรีลังกา ซึ่ง คณะ พระคุณเจ้านานาชาติ มีทีมแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่ว่า ตอนนี้ผ้าไตรในวัดที่จะใช้รับพระในส่วนของพระไทยด้วยพระอินเดียด้วยพระศรีลังกาด้วย ไม่เหลือเลยสักไตรในวัด ครับปกติแล้ว <coughs> ถ้ามี หมู่คณะสงฆ์ที่เดินทางมา อบรมสมาธิเราก็จะมีการถวายผ้าไตร ในการอุปสมบทด้วยแล้วก็บางปีก็จะเป็น พระล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานผ้าไตรในพิธีอุปสมบทด้วยแล้วก็ มีหลวงพ่อครูบาอินทร์ จากวัดสันปะยังหลวงเมืองลำพูนส่งพระส่งพระไตรมาด้วยแต่รอบนี้ จากงานอินเดีย แล้วก็พระคุณเจ้านานาชาติจำนวนร้อยรูปแล้วก็ส่วนของ คณะสงฆ์ศรีลังกาตั้งแต่เข้าพรรษาจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูปก็ ผ้าไตรทั้งวัดก็เลยไม่มีเหลือเลยฉะนั้นท่านก็เลยแจ้งว่าตอนนี้ถ้าจะรับพระที่เป็นพระศรีลังกาที่จะเข้ามาอุปสมบทผ้าเรายังไม่มีแล้วก็คณะสงฆ์ที่จะมาในโอกาสอนาคต พระก็ยังไม่มีรับครูบาอาจารย์เหล่านั้นครับ ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังคณะศรัทธาญาติโยม ได้ช่วยกัน ในส่วนของพระไตรเพราะ ยังไม่ทราบว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่จะเดินทางมาในการอบรมครุศาสมาธิในรุ่นต่อไปจะมามากน้อยเพียงใดฉะนั้นก็จะได้ประกอบพิธีถวายผ้าไตรในวันที่เจ็ดในวันที่เจ็ดกรกฎาคมช่วงเช้าที่อุโบสถวัดธรรมมงคลท่านก็ขอบอกกล่าวประชาสัมพันธ์คณะศรัทธาญาติโยมว่า ในส่วนของผ้าไตรที่เราท่านทั้งหลาย ได้ทำมานอกจากจะได้รับคณะพระเจ้าประสงค์ที่เดินทางมาจากประเทศศรีลังกาแล้ว ก็ยังจะได้ใช้ผ้าไตรของโยมรับหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆด้วยฉะนั้นขอบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ไปยังคณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้รับทราบว่า ตอนนี้ ได้มีโอกาสได้ทำบุญส่วนของพระไตรที่จะได้อุปสมบทหมู่คณะสงฆ์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่เดินทางมาจากประเทศศรีลังกาแล้วก็ คณะครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากในนานาอารยประเทศต่างๆที่เดินทางมาที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับขออนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคนที่ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ในการอุปสมบททั้งไตรครองแล้วก็ไตรอาศัยแล้วก็ส่วนของผ้าอาบน้ำฝนผ้าอาบน้ำฝนที่ <coughs> หมู่คณะ พระเจ้าประสงค์จะได้ใช้ในโอกาสในช่วงเข้าพรรษาครับฉะนั้นขอ อนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันมา เป็นส่วนหนึ่งในการขยายงานสมาธิโดยคำสอนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรให้ไปปักมั่นปฏิฐานในประเทศต่างๆดังที่กล่าวมาในข้างต้นครับขออนุโมทนาสาธุการในโอกาสนี้จะได้ขอเมตตาหลวงปู่ได้นำพาคณะสงฆ์คณะศรัทธาได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับสืบไปขอนิมนต์ครับ เอานี้ก็ได้ครับ เอาไปยังไงของพี่เด็ก
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วินโย อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต วกสังโฆอาหุเนยโยปะหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสาธิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิโทอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเยสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสติ
ติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ เวนโย หิติสุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนโต อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังปะลัมไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร จงเป็นมหันตรีชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนะระโสยะธามณิโช ติระโสยะถาสัมพิติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ยัญจะโคดาคินาดินนา
สังฆมิสุปฏิทิตาเดกรตังอิตายาสาธานาโสปกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาบูชาจักตาอุลาลาบาลัญจาภิกขุนัมมโนปดินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ภวตุสัพพมังคลา
รักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต
ปฏิสังขโยนิ
โสปิณฑาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยาโนกายาเอติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภวิสติอนาวจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุนชัตถะภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่คณะพระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สา
ธุ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
<laughs>